Area Football พื้นที่นี้มีแต่ฟุตบอล คลิปนี้ครับ Area Football ครับจะนำคลิปการทำประตูที่ถูกถ่ายไว้ได้โดยแฟนๆ หรือว่าจะเรียกว่าแฟนแคมก็ได้
ถูกเป็นล้านจ่ายเป็นล้าน เว็บหวยที่ดีที่สุด จ่ายแพงที่สุด บาทละ เก้าร้อย สนใจสมัคร แอดไลน์มาที่ ไลน์ แอดหวยเก้าห้าสอง
นี่เป็นมุมมองครับจุดโทษของโรนัลโดครับ แฟนๆ ถ่ายกันไว้เลยครับผมเชื่อว่าหลายคนรอถ่ายอยู่ฮะและยิงเรียบร้อยครับประตูนี้ โอ้โหถ่ายครับแฟนแคมแล้วก็ดีใจไปด้วยนะครับนี่คือ feel ครับเวลาที่แฟนบอลอยู่ในสนามมันจะแตกต่างจากการถ่ายทอดสดในทีวีนะครับดูครับทุกคนมีมือถือครับทุกคนมีกล้องครับแล้วก็บันทึกภาพความทรงจำกับนักเตะคนโปรดเอาไว้ด้วยนะครับบางคนก็ได้ช็อตมหัศจรรย์ต่างๆช็อตที่เหลือเชื่อไม่น่าเชื่อนะครับดูฮะดูจังหวะยิงประตูครับคนที่ถ่ายจากด้านหลังนะครับบอลมันอ้อมกำแพงเข้ามาโอ้แล้วดูครับขึ้นมาเฮกันสุดๆครับ สะใจครับโอ้โหลูกนี้ ยิงเข้าไปอย่างสวยงามเลยครับ โอ้โหแล้วต้องถอยไปหน่อยครับผู้ตัดสินมาบอกว่าต้องถอยไปหน่อยครับ แล้วดูมุมนี้ครับไม่คิดว่าจะมีประตูแล้วครับแต่ว่าถ่ายไว้ก่อนลากเลาะเลาะมาเข้าตรงกลางครับแล้วงัดมาลูกนี้ชาร์จเรียบร้อยครับโอ้โหดูฮะโอ้ดูบรรดาแฟนๆครับตั้งกล้องรอไว้เลยครับนี่คือหลังประตู ความสะใจความยอดเยี่ยมแล้วครับดู และการยิงจุดโทษครับดูจากหลังประตูครับลูกนี้ ร็อกบาร์ครับ ดวลกับ บาเยิร์นนะฮะ ในแชมเปี้ยนส์ลีกครับแล้วเรียบร้อยครับแล้วยิงแล้วชนะเลยครับเป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะฮะ ดูแล้วกัน นี่ฮะแฟนๆ โหมุมแฟนแคมนะครับแต่ว่าฝั่งนี้เป็นแฟนบาเยิร์นนะครับเพราะฉะนั้นเชลซียิงได้ก็จะไม่เฮนะฮะกล้องนิ่งมาก ลูคัสมูล่าครับดู บอลยาวๆนะฮะ ซัดมาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหฮะชนะวอสเปอร์ครับ ดูไกลมากนะครับ ในวันที่มีแฟนบอลสนามมันดูน่าตื่นตาตื่นใจบ้างครับแต่ว่าวันที่ไม่มีแฟนบอลในสนามมันดูแบบโล่งๆนะครับ และดูจังหวะนี้เลโอเนลเมสซี่ครับ กระชากนะฮะ เจอกับบินบาวแหวกไปสามคนครับดูแฟนแคมสี่ห้าแล้วซัดด้วยซ้ายเข้าเสาแรกทางขวามือ โอ้โหดูครับแฟนๆบาร์เซโลนาถึงกับเฮเลยครับนี่คือช็อตแห่งความสะใจของเลโอเนลเมสซี่ครับที่บรรดาแฟนๆของเขา รวมกันถ่ายไว้นะฮะ นี่ฮะถ่ายเมสซี่เสร็จแล้วมาถ่ายแฟนบอลนะครับร่วมกันเป็นสักขีพยานกับประตูอันสุดสวยประตูในความทรงจำของพวกเขากับเลโอเนลเมสซี่นะครับ และดู ประตูนี้ครับโรนัลโดครับเป็นฟรีคิกครับ วิ่งมาซัดแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โหโรนัลโดแม่แฟนแคมอันนี้ต้องเป็นแฟนโรนัลโดแน่นอนครับแฟนแมนยูแน่นอนเพราะว่ากล้องนี่โหสั่นไหวเต็มที่นะครับหลังจากโรนัลโดยิงประตูเข้าไปแล้วครับดู อือหือ เรียบร้อยเลยครับแบบนี้ ได้ feel ครับได้บรรยากาศมากๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับแฟนแคมมันเป็นอะไรที่สุดยอดอยู่แล้วนะครับ อย่าลืม Subscribe กับคอมเมนต์หรืออยากชมคลิปอะไรต่อไปก็บอกกันมาได้เลยที่เม้นต์ด้านล่าง
ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอหน่อย แล้วฉันจะปล่อยให้เธอไปกับเขา ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอเบาๆ